ทุบเรือนหอคุณลุงคุณป้าอายุเกือบ สี่สิบ ปีทิ้ง
นนท์ไม่เคยคิดเลยว่าบ้านเก่าแถวเซ็นทรัลลาดพร้าวหลังเนี้ยจะมีเรื่องราวที่พิเศษมากขนาดนี้ จนทำให้นนท์แทบกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ เรื่องมันเริ่มจากตอนที่นนท์ไปดูบ้านเก่าหลังหนึ่งเจ้าของบ้านเป็นคุณป้าวัยอายุ หกสิบเจ็ดสิบ ปี ป้าเล่าให้นนท์ฟังว่าบ้านหลังเนี้ยคือเรือนหอของป้ากับสามี เป็นบ้านหลังแรกหลังแต่งงานของพวกเขา ตอนแรกนนท์ก็เดาว่าป้าคงขายเพราะลูกๆโตกันหมดแยกย้ายกันไปมีชีวิตของตัวเอง คงไม่กลับมาอยู่ที่นี่อีก แต่เหตุผลจริง ๆที่ป้าบอกนนท์ป้าบอกว่าบ้านหลังเนี้ยมันใหญ่เกินไปสำหรับป้า ลูกๆก็เติบโตแยกย้ายไปทำงาน ไปมีครอบครัวกันหมด ส่วนสามีของป้าก็จากไปหลายปีแล้ว แต่พอเหลือป้าอยู่คนเดียว มองไปทางไหนก็มีแต่ความเหงา อยู่ไปก็ไม่รู้จะเก็บไว้ไปทำไม เลยตัดสินใจขาย จริง ๆ ตอนแรกที่ป้ารู้ว่าทีมนนท์เนี่ยจะซื้อบ้านหลังนี้ไปรีโนเวทป้าก็ลังเล เกือบจะเปลี่ยนใจไม่ขาย เพราะกลัวว่าความทรงจำดีๆในบ้านหลังนี้จะถูกทุบทิ้งไปพร้อมกับบ้าน นนท์เลยบอกป้าว่าทีมนนท์เนี่ยไม่ได้ซื้อบ้านหลังนี้มาทุบทิ้งเปล่าๆ แต่มาเพื่อรีโนเวทใหม่ให้บ้านหลังนี้กลายเป็นบ้านในฝันของครอบครัวใหม่ ให้บ้านที่เคยมีความทรงจำดีๆของป้าเนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นของความสุขสำหรับครอบครัวอื่นต่อไป จนในที่สุดป้าก็ตัดสินใจขายบ้านหลังนี้ให้ทีมของนนท์พอป้าก็อยากเห็นบ้านหลังนี้มอบเรื่องราวดีๆให้ครอบครัวต่อไปของบ้านหลังนี้